มาแล้วครับมาแล้วในที่สุดเกม Need for Speed Unbound ที่ผมรักก็ได้ทำการลบเอฟเฟกต์การ์ตูนที่น่ารำคาญออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้วยการ mod นะ มาครับมาดูกันถ้าเราลง mod ตัวนี้ลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับ เข้ามาดูที่หน้าแต่งรถเลย เข้าที่สไตล์นะครับผม Driving Effect แล้วก็คำว่า Track นะครับผม อันนี้ก็เดิมๆนะครับ มันก็จะมีให้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีคำว่า off ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมี ไอ ดี item item แล้วก็ตัวหนังสือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น mod แบบนี้นะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย อันอื่นก็จะใช้ได้นะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆก็คือเอฟเฟกต์ควันการ์ตูนจะไม่มีอีกแล้วนะครับผม จะมีแต่เอฟเฟกต์ตัว เวลาในตัดเหลืองนะครับ แล้วก็ในตัดพุ่ง แล้วเวลากระโดดก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าควันมันจะหายไป อันนี้เป็นแค่เอฟเฟกต์ควันหายเฉยๆนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากเลือกแบบว่าอยากให้หายไปหมดเลยก็มาเลือกอยู่ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นเลย จะมีแค่เอฟเฟกต์ในตัดเท่านั้นเอง สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เป็นสีเขียวก็ได้ เป็นสีฟ้าก็ได้ สีแดงก็ยังได้เลย แล้วก็สีเหลืองส้มก็ยังได้นะครับ อะไรคือสีเหลืองส้มวะเนี่ย นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเมื่อเราลง mod ตัวไม่มีเอฟเฟกต์ควันนะครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์การ์ตูนนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ถ้าเราไม่ลองเล่นเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไง งั้นเราไปลองเล่นกัน ผมเบื่อ Evo แล้วผมว่าผมจะไปเปลี่ยนรถเป็น ตัว Nissan แซด สี่ร้อย นะฮะ หรือเรียกในอีกชื่อหนึ่งของเกมนี้ชื่อว่า Nissan Z Prototype นะครับผม อันนี้คือผมแต่งสาย drift ไว้แล้วนะ ตัวนี้เลย ไป เราลองไป drift สักรอบหนึ่งเพื่อจะให้เห็นผลนะฮะว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ควันแล้วเนี่ย ก็ต้อง drift เท่านั้น หรือไม่ก็ทำการ burn ยางล้อแบบนี้ อ่า ไม่มีเอฟเฟกต์ควันแล้วนะครับผม มีแต่ควันธรรมดานะฮะ เป็นควันในตัวเกมนะครับผม เราต้องไปลอง drift ที่ drift ก็มีอยู่ไม่กี่ที่มีตรงนี้ละหนึ่ง โอ้ยเลี้ยว แซด สี่ร้อย มันไม่ค่อย drift เท่าไหร่ มันก็ยังมีเอฟเฟกต์อื่นๆอยู่นะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ควันเนี่ยมันจะหายไปนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบเอฟเฟกต์ควันการ์ตูนจ๋าๆอะไรแบบนั้นก็ สามารถลบได้ด้วยการ ใช้ mod ตัวนี้นะครับผม แต่ว่ามันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเราสามารถใช้เอฟเฟกต์อื่นๆได้นะ มันจะมีเอฟเฟกต์ในตัดอะไรแบบนี้ เอฟเฟกต์แบบในตัดเหลืองอะ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนรถเป็น Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ก่อน หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นั่นแหละ โอเค เรามาเปลี่ยนรถกันเลย อันนี้เราจะมาเปลี่ยนรถเป็น Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะฮะ คันนี้ นี่ ไป ส่วนเอฟเฟกต์เราจะมาใช้ตัวเริ่มต้นกัน มันจะมีความแบบเอฟเฟกต์การ์ตูนหน่อยนะฮะ นี่ ใส่ไป แล้วเราก็ไปลอง drift กันดู เวลาเรา drift นะฮะ เราก็จะเห็นแค่ควันของล้อรถเท่านั้น จะไม่เห็นควันเอฟเฟกต์การ์ตูนนะครับผม แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์การ์ตูนแบบว่าติดตรงล้อด้วยนะ อันนี้มันจะไม่หายไปนะครับ อันนี้ก็เลือกเอาสำหรับท่านผู้ชมแบบว่าอยากได้เอฟเฟกต์การ์ตูนแบบนี้สวยๆ แต่ว่าไม่อยากได้เอฟเฟกต์ควันนะ เออ ผมว่าแบบนี้มันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับผมผมชอบแบบนี้นะ เออ มันมีเอฟเฟกต์ตรงล้อด้วย มันดูแบบแปลกใหม่ดี แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบไง อยากปิดเอฟเฟกต์ให้หมดเลย ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็น mod ที่ดีเลยทีเดียว สำหรับ mod ตัวนี้ อันนี้เป็น mod ที่แบบว่าปิดเอฟเฟกต์ควันอย่างเดียวนะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะลง mod ยังไง ผมมีคลิปสอนทำ mod อยู่นะครับผม อยู่ในช่องก็ลองค้นหาดูนะ โอเค เดี๋ยวจบคลิปนี้ด้วย footage สวยๆนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมได้เลยนะครับผม ผมมีคลิปมาทุกวันแน่นอน โอเค ถ้างั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ
Pull up like, can I park in the lot? Fresh from the pit, engine sounds nice with the new V six, and my kicks is clean. The party won't start till I hit the scene. You know me, how I make the screen straight business to this day. The whip the business, get Christ as a fast. Special delivery, relaxing on the far get it. Pull yourself down. Attention that I weave through traffic, hard to break the fast habit. Got the top on the phone, trying to face this challenge and this habit, trying to balance and focus. Leave the road smoking, first a from the tunnel, got the night open, close to victory lap. You know the one chosen, focus, first as I approach the spotlight, street light, everything detailed. It's level by phase, hold the real to make this real life. Game face with the game and will rush when the time is right. When I cross this twice. When the time gets going, it's the beat that gets strides.
Strictly business in this game, we headed for criticism. No matter the track, full speed, road running, hard marks left in the streets. You can't catch me, even if you blink me. Now I'm like, cross the finish twice. The time is quite nice. Risk my life, I might just have to push harder. Spit started out of the world, get smarter. Hearts driven competition, first position, and my decisions to win. Any risk given. Ready for action, how we smash now. Quick and bounce with the bitch to win. Down quick and bounce with the give it to the script. Yeah.